น่ากลัว เออ อะไรวะ อ่า ซูมขึ้นมาเห็นตัวคน เห็นหรือยัง
เห็นแล้วมาเลย สวัสดีค่ะวันนี้น้องมดก็จะมาผ่าตัดกันนะคะไปเลย น้องมดมาผ่าตัด
น้องมนน้องมน
น้องมนค่ะน้องมนไม่ใช่น้องมดนะคะน้องมน
โอเคค่ะ วันนี้นะคะน้องมดก็จะพานะคะ พาไป
น้องมนน้องมนค่ะ
โอเคน้องมนนะคะ
ดากเป็นดากค่ะวันนี้น้องมน
นะคะคุณก็ไปถ่ายข้างหน้าสิ
เอาโอ้ย
เอานี่ได้บักม่วงนะนี่ต้นบักม่วงนะ
เอามันมีหมากบ่ล่ะ ยางมายางมา
ขอไปคุณ
หักกิ่งไม้ใช่ไหมคะน่ะ
จะบอกว่า ตอนนี้นะคะ
อุ้ยเฮีย
ไม่เป็นไรค่ะคุณนาย งามอะไร
พระเอก เอ็ม วี อะ
ลอกนางตามมาน่ะ
โอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นอะ
ก็ต้องขนาดนี้เลยแหละเออคนงามนะข้าวปะนั่นน่ะ
เอาอันนั้นลงเหรอเขานี่เนี่ยทานเขาเอาไปใส่แล้วก็ลวกได้เอาปลาขาวมาตาก
อืม
มาอัน เสียบที่
พวกไป
ยังว่าได้ขัวพี่จ้าเขาเอาปาดแล้วเอาเนื้อเลย โอ้ยทิ้งจะไปไกลเดี๋ยวมันสุก
มัน
ใส่ลูก เออใส่หลายน้ำหน่อย น้ำก็ใส่ให้มันครบ
คนงามทำค่ะ
เห็นน้ำไหมเห็นไหมเห็นหมอเห็นหมอเห็น
เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ทำเลย
อืมแป๊บนึงเห็นมา คนงามก็จะทำของนะพี่น้องเด้อ เขาก็อยากดำโซ่แหม
บริการทุ่งนานะ
นัวนัวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบักสมอย่างเดียวค่ะ ดำนาได้ไหม อ่า มาพี่น้องเข้ากับใส่ไข่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ แตงโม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 ลูกโตๆมันหวานรักทั้งทานถูกอกถูกใจแตงโมกินตล ให้เฮ็ดเฮ็ด หัวเราะอะไรแก ฉันก็มาอย่างเงี้ยของฉันเธอก็ถ่ายแต่ฉันยังไม่ลงคลิป
ปา ปาปาตัว
ความนม ไรเฉย โดนแบบ
ว้าวว้าว
ยังยัง
โอ้ ต้นไม้หลาย
ตอนนี้คนถือกล้องก็แสบตาไปหมดแล้วค่ะโอ้แสบตามาก
โอ้ยแสบตานะคะ
อ้าว
นะคะ
เออแบบข่าวจั่วไปเลย สองแม่ลูกทำอะไรคะเนี่ย
กำลัง ทำกับข้าวจ้า
ปอกแมงโก้ค่ะ
แม่งเธอ เออเพราะอะไรวะ
ใช้บาท อันนั้นลงไหมล่ะหาแนวมากดลง เอาบ่เอา
เริ่มเลย
เริ่มเลย เห็นไหมมันนะ
โอ้โอ้โอ้
เอาไว้มันจะมีอยู่ หอมนะคะหั่นหอมนะคะที่รัก
หอมมาก
อันนี้คือหอมนะคะเอาไว้ใส่ต้มนะคะ
ต้ม
อ่าใส่ต้มไก่นะคะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะแซ่บก็แซ่บนะคะเราใส่ลงไปแล้วคนแหน่จักหน่อยมาเบิ่งทำไมมาเบิ่งทำไม ใส่ลงไปแล้วคนแหน่จักหน่อยตอนนี้นะคะเริ่มกะไก่เนี่ยค่ะก็เริ่มกำลังสิสุกแล้ว ส่วนบักบักม่วงของเขาเนี่ยเอามาเติมรสชาติความละมุนของความเปรี้ยว
เอาใจเราบอกม่วงก็ได้บ่
แม่นค่ะแม่น
แม่ ไม่ได้ดอกเขาบอกย่างขามไปพุ่น
ชึบ ชึบอะชึบอะชึบอะชึบที่แล้วบัดที่นี่เฮาก็สิหั่นหอมเสร็จแล้วเฮ็ดจังได
โอ้ยตายกินได้บ่เนาะบัดนี้จังว่าสมครับ
บักพริก บักพริกสดนะ
หลายอย่าง
บักพริกสดได้ซื้อมาใหม่บ่จ้ะ
อยู่ในถังหั่นเด้
โอ้ เอาพริกสดนะคะเป็นเผ็ดแสบตาไม่แน่ใจว่าจะเอาบักพริกมาแต่ไหนไปส่ง
สวยใช่ไหมคะเออ
ไปซื้อใส่ค่ะ บักพริกบ่จ้า อืมอืมเพราะละจ้ามันหลายแล้ว เอาพริกสด
นี่ตาอัน น้ำแข็งหั่นล่ะบ่มี
ถ้าอยากนัวกว่านั้น คุณน้าซิมให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
ใครล่ะ
รวมแก้ว
มืออย่างมาโผล่มาเปเลยอุ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะเขาจะตกใจอันนี้ใส่พริกด้วยค่ะตอนตอนนี้ก็คือมันจะเฮ็ดให้รสชาติเผ็ดนิดหน่อยเปรี้ยวนิดนึงนะคะ รสชาติฮักกับสิอร่อยเด้อค่ะเด้อ เป็นไงค่ะรสสีสันจังหน่อยก็ใส่บักหอม ซิมแล้วบ่น่ะ
อ๋อซิมจะได้ไก่ดีหมดแล้วบ่
บ้าข่อยซิมตั้งแต่เอาไก่ลง <laughs>
แม่นแล้วมึงกินดี กินกรอบ
ก็บอกใคร
อะไรคะนั่น
ไปซื้อน้ำมัน
อันนี้คือถั่วค่ะตำบักถั่วค่ะเมนูตำถั่ว อะไรอีกอะ
ได้
อันนี้คือเมนูตำถั่วค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ของเรา ร้านแต่ละโตดน้อยๆนึง
เราเราจะไปทำอะไรคะเนี่ย
เราจะไปตักน้ำค่ะ
ใส่เกลือบุตรแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าใส่เกลือบุตรแล้วค่ะ
นะคะ
นี่ครับ
เป็นบ้างไปค่ะตั้งแต่แม่คุณบดบด ครอบ
กดอีกี่ลงหนา
เอามึงก็ต้องมาเห็นตั้งแต่แม่ตักสิมึงเอาใหม่เด้
ไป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  ได้ไปครับ
ซูมลงมาปื๊บแล้วก็เห็นหน้าหลังหน้าแม่ พร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งเอาละบอก คนสวยกินข้าวค่ะ
อุ้ยอุ้ยคนจะต้องกินแน่
ฮอลลีวูด
เอาเลย ตั้งท่าเลยนะข้างหลัง หนึ่งสอง
มันหลุดโฟกัสมันไปโฟกัสคนข้างหลัง
งานบุญบั้งไฟ วิมานสวนแคน แงนเบิ่งองค์หน้า ผู้องค์คำคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกนเด้ ใจ
กินน้ำอ่ะ
สาวยโส ธรใจคำพรยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกาย งานบุญบั้งไฟ วิมานสวนแทนแงนเบิ่งองค์หน้า ผู้องค์คันคาด แต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกน เด้ ใจ พังพัง
เธอแบตเหลือหก แบตหกเปอร์เซ็นต์ พี่มนต์ก็ฟ้อนได้เลยนะคะฟ้อนด้วยได้เลยค่ะ
inner เยอะๆเลยค่ะ inner เยอะๆเลย
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกหำพื้น น้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอ บ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อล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 องเลี้ยวเบิ่งคนห้อง เสียงจวดจุดบังไฟแสน น้องได้ยืนคอแนนแนมเบิ่งแผ่นพื้นค้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ้อนคำวาจาสักแม่น้ำพังหา เว้าสัญญาให้เฮาคือกัน